ดอกชมจันทร์เนี่ยเวลาเขาทานคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะ ส่วนใหญ่ก็จะเอาแต่ เนี่ยเขาจะดึงเอาเกสรเนี่ยออกครับ แล้วเขาจะเอา ดอกกับก้านดอกอันเนี้ยไปทานนะครับเขาบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ดอกชมจันทร์จะเป็นยาระบายอ่อนๆเพราะถ้าเราเอาทั้งเราไม่ต้องดึงออกเลยนะครับ เราทานทั้งอย่างนี้เลยนะครับเราเอาทั้งฐานรองดอกทั้งดอกนี้เราไปผัดอย่างนี้เลยถ้าไปทานแบบนี้เขาบอกจะเป็นยาถ่าย นะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมมายืนอยู่ที่หน้าต้นชมจันทร์นะครับ ต้นชมจันทร์เนี่ยนอกจากจะเป็นไม้ประดับที่เขาปลูกกันโดยทั่วไปแต่ว่าส่วนใหญ่นะครับบ้านเราจะปลูก ต้นชมจันทร์เป็นพืชสมุนไพรนะครับ ถือว่าเป็นผักสวนครัวชนิดหนึ่งก็ได้นะครับ วันนี้ผมตั้งใจจริงๆนะครับที่ต้องการจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงของผมเกี่ยวกับสรรพคุณของดอกชมจันทร์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผู้ที่จะเข้าสู่ วัยสวเนี่ยครับ ส่วนหนึ่งนะครับเป็นจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับ จะมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย อย่างเช่น ชาวไร่วัยเกษียณอย่างผมเนี่ยแหละครับ เมื่อมีปัญหาสุขภาพก็แน่นอนนะครับเราต้องไปพบแพทย์ก่อนอันนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยครับ ไปพบแพทย์แล้วก็ตรวจ วินิจฉัยต่างๆอย่างละเอียดแล้วก็ไม่พบปัญหาอะไรเลยนะครับ เพราะการวินิจฉัยโรคของคนวัยเนี่ยนะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายถ้าเผื่อตรวจอย่างอื่นแล้วไม่เจออะไรเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเป็นลำไส้แปรปรวนนะครับเป็นโรคที่กำลังฮิตเลยตอนนี้นะครับ ก็ให้ยามาทาน ผมก็ไปหาหมอมาตลอดในช่วงเวลา 4-5 ปีที่ผ่านมานี่ก็ไปพบหมอต่อเนื่องนะครับ ก่อนก็เป็น6 เดือนครั้งบ้างหลังๆก็ไม่มีอะไรก็เอา1 ปีครั้งแล้วก็เอายามาทาน ผมต้องพกยาเนี่ยครับ พกยาใส่ถุงผ้ากลับบ้านนี่เต็มถุงเลยนะครับแต่ละครั้งเพราะว่าเอายามา1 ปี นะครับหรือ6 เดือนก็เยอะแต่1 ปียิ่งเยอะใหญ่เลยก็พกยามาทิ้งกลับบ้านทิ้งเต็มถุงเลยครับสะพายยากลับบ้านมาทุกครั้ง แล้วก็ตอนหลังๆก็ทานยาไปมันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างไม่ใช่ว่าดีตลอดมันก็ยังช่วยได้บ้างช่วยไม่ได้บ้างทั้งที่ทานยาต่อเนื่องนะครับ และที่สำคัญก็คือว่ายาบางตัวเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงต่อเราด้วยทานลงไปแล้วอาจจะทำให้เรามึนปวดหัวชั่วโมง2 ชั่วโมงทำอะไรไม่ค่อยได้นั่นก็ไม่มีผลต่อร่างกาย แต่เนื่องจากว่าในเมื่อทานยาก็เยอะแล้วแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ ผมจึงได้หันมาปลูกชมจันทร์ซุ้มเนี่ยนะครับเพราะผมทราบว่าชมจันทร์ช่วยในการระบบขับถ่ายของร่างกายได้ ก็ปลูกชมจันทร์หลังจากปลูกชมจันทร์แล้วเอาชมจันทร์มา ทำเป็นเมนูอาหารทานแล้วเนี่ย ผมบอกได้เลยครับว่ามันช่วยผมได้อย่างดียิ่งเลยครับ ก็เลยก็ตอนนี้ก็เลยต้องปลูกไว้ตลอดแล้วก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์เขาไว้ที่เป็นแล้วก็คงจะทานไปเรื่อยๆนะครับ ต้นชมจันทร์เนี่ยแล้วก็ดอกชมจันทร์ทำเป็นเมนูอาหารทานผมคิดว่าถ้าพอช่วยสุขภาพได้ด้วยแล้วก็เป็นเมนูอาหารได้ด้วยเนี่ย เป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งที่น่าปลูกมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายอันนี้ยืนยันนะครับ ดอกชมจันทร์นะครับถ้าเผื่อเราไม่ทานเนี่ย ดอกมันบานแบบนี้นะครับทนนะครับ เดี๋ยวมันก็ ร่วงไปนะครับมันก็ร่วงไปแล้วก็ ส่วนที่ตรง ไอ้ฐานรองดอกตรงนี้มันจะมีมันก็จะกลายเป็นผลเขาแล้วก็จะมีเมล็ดเราก็สามารถจะ เอาเมล็ดนั้นเข้ามาเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ นี่ครับ เราก็สามารถเป็นผลที่ต่อไปก็จะกลายเป็นเมล็ดนะครับเนี่ย จะกลายเป็นเมล็ดเราก็สามารถจะเอาเมล็ดเนี่ย ไปขยายพันธุ์ปลูกได้อีกนะครับ วิธีการปลูกชมจันทร์ก็สามารถจะแต่ของผมเนี่ยผมจะปลูกโดยการเพาะเมล็ดในถาดเพาะก่อนแล้วก็นำลงปลูก แต่วิธีที่เอาเมล็ดลงหยอดหลุมปลูกเลยก็ได้วิธีนั้นก็ใช้ได้นะครับปลูกไม่ยากเลยต้นชมจันทร์นี้นะครับ แต่ว่าที่เราทานกันจริงๆเนี่ยเราก็จะใช้ดอกตูม ใช้ดอกตูมเขานะครับ ดอกตูมได้สวยหน่อยนะครับ นี่ครับ เราจะเอาดอกตูมของชมจันทร์เนี่ยมาทำเป็นเมนูอาหารนะครับอาจจะดอกโตอย่างนี้ดอกนี้กำลังดีเลยนะกำลังสวยเลยเนี่ย มันได้ปริมาณมากไม่ใช่อะไรเราได้ปริมาณมากด้วยหรือจะเอาดอกที่มัน ตูมน้อยกว่านี้บางทีเราจะทำแล้วมันไม่พอจานไม่พอเมนูแล้วก็ดอกที่มันยังไม่ตรงตูมมากเนี่ยดอกขนาดนี้ซึ่งมันยังโตได้อีกเนี่ยแต่แล้วถ้าเราจะเอามาใช้ทานก็โอเคนะสรรพคุณทางยาอะไรต่างๆมันก็มีเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันอาจจะได้น้อยหน่อยเพราะว่าดอกมันเล็กถ้าเผื่อดอกใหญ่อย่างนี้มันก็จะได้ปริมาณเยอะหน่อยนะครับแต่เราได้ทั้งหมดแล้วเล็กกว่านี้ยังได้เลยนะครับ แต่นี้เขาบอกว่า ดอกชมจันทร์เนี่ยเวลาเขาทานคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะ ส่วนใหญ่ก็จะเอาแต่ เนี่ยเขาจะดึงเอาเกสรเนี่ยออกครับ แล้วเขาจะเอา ดอกกับก้านดอกอันเนี้ยไปทานนะครับ อันนี้ก็เขาบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ดอกชมจันทร์จะเป็นยาระบายอ่อนๆนะครับ ถ้าทานอย่างเงี้ยเอาเงี้ยไปทำเมนูอาหารจะเป็นยาระบายอ่อนๆนะครับ แต่ถ้าเผื่อเราเอาทั้งฐานรองดอกและทั้งเกสรด้วยซึ่งเกสรนี่มีคุณ สรรพคุณทางยาดีมากเลยนะครับเพราะบอกว่าตัวนี้จะใช้เป็นยาที่ช่วยผ่อนคลายแล้วก็ทำให้นอนหลับสบายนะครับเกสรดอกชมจันทร์เนี่ยแหละครับ เพราะถ้าเราเอาทั้งเราไม่ต้องดึงออกเลยนะครับ เราทานทั้งอย่างนี้เลยนะครับเราเอาทั้งฐานรองดอกทั้งดอกนี้เราไปผัดอย่างนี้เลยเราเลือกไปผัดไปลวกไป อะไรก็แล้วแต่จะทานสดอะไรเงี้ย ก็สามารถจะ นอกจากเขาบอกว่านอกจากจะเป็นยาระบายอ่อนถ้าไปทานแบบนี้เขาบอกจะเป็นยาถ่าย นะครับจะเป็นยาถ่ายแต่สำหรับผมเนี่ยอย่างคนบางคนธาตุหนักนะครับ ทานอย่างเงี้ย ก็เป็นแค่ยาระบายอ่อนๆถ่ายได้ดีเลยนะครับ แต่ถ้าบางคนที่แบบว่าอาจจะไวต่อ ยาพวกนี้ก็อาจจะเอาแค่เป็นอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องเอาฐานรองดอกไม่ต้องเอายาไม่ต้องเอาแบบเป็นยาถ่ายก็ได้เอาเป็นยาระบายอ่อนๆก็ได้นะครับก็แล้วแต่ก็ลองดูก่อนถ้าเผื่อใครยังไม่เคยทานเนี่ยอาจจะเริ่มต้นก็อาจจะลองแบบนี้ก่อน นะเอาเกสรกับฐานรองดอกออกแล้วก็ทานเฉพาะก้าน ดอกอย่างเงี้ยกับดอกเงี้ยอย่างเดียวก่อนก็ได้นะครับแต่สำหรับผมนี่ผมทำเมนูของผมนี่ผมก็คือผมไม่เอาออกเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็กรอบๆแข็งๆดีด้วยทานดีอร่อยด้วยนะครับทานทั้งหมดเลยทั้งฐานรองดอกทั้งเกสรทั้งดอกเขาก็ไปทำเมนูอาหารได้อย่างดีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ เก็บนะครับ ดอกชมจันทร์ตรงเนี้ย ไปทำเมนูอาหารสักเมนูหนึ่งนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับว่าผมจะทำอะไรนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเมนูดอกชมจันทร์นะครับเมื่อกี้หน้าก็เอาดอกชมจันทร์ไปผัดเต้าเจี้ยวก็ ซีอิ๊วขาวหน้าตามทรายนิดหน่อยนะครับผัดจืดๆไม่ต้องให้รสจัดมากนะครับ ก็ เป็นเมนูอาหารที่มีสรรพคุณทางยา อย่าง เยี่ยมเลยนะครับ คือผมก็อยากจะแนะนำนะครับเพราะว่าแต่ว่าไม่ใช่ว่าเวลามีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายต่างๆนี่ก็จะต้องมาปลูกชมจันทร์แล้วก็ใช้ชมจันทร์แก้ปัญหาเลยไม่ใช่นะครับหมายถึงว่าเราต้องไปพบแพทย์ก่อนนะครับนั่นก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วเวลาเจ็บไข้ไม่สบายหรือว่าผิดปกติในร่างกายอย่างเช่นระบบขับถ่ายกับผู้สูงวัยเนี่ยจะเป็นอย่างยิ่งนะครับควรจะไปพบแพทย์ ถ้ามีการตรวจวินิจฉัยดูทุกอย่างแล้วว่ามันไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็เป็นเนื่องจากว่าลำไส้แปรปรวนปกติผมแนะนำว่าดอกชมจันทร์ที่จะแก้ปัญหาได้นะครับแต่ถ้า อย่างน้อยๆก็ต้องไปตรวจให้ละเอียดก่อนนะครับที่โรงพยาบาลถ้าเผื่อลำไส้แปรปรวนเนี่ยดอกชมจันทร์นี่ก็เป็นยาระบายอ่อนๆท่านทานไปแล้วท่านสามารถจะระบบขับถ่ายก็จะดีขึ้นทันทีครับผมก็ยืนยันเนื่องจากว่าผมได้ประสบมากับตัวเองแล้วนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวก็จะ ทานดอกชมจันทร์1จานเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็มีกับข้าวอื่นแล้วก็ รับรองว่าไม่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายแน่นอนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่กรุณา รับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกรุณากดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดในการรับชมในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและขอสวัสดีพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ